สวยออร่าจับมาก เปิดภาพชาชองฮวานักแสดงเกาหลีชื่อดังชเวซังกุง จาก Mister Queen เข้าพิธีแต่งงานในวัย สี่สิบสาม ปีกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องนักธุรกิจสวยออร่าจับมาก สละโสดอีกคนแล้วสำหรับชาชองฮวา ชาชองวอ นักแสดงหญิงวัย สี่สิบสาม ปีที่เคยฝากฝีมือไว้ ในผลงานหลายเรื่องอาทิ Crash Landing on You Hometown Cha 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 Mister Queen Hotel Del Luna Train to Busan และอื่นๆ ที่ได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจอายุน้อยกว่าเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดคัมปานีต้นสังกัดของชาชองฮวาได้ออกมาเปิดเผยภาพงานแต่งงานของนักแสดงคนดังให้ได้ชมกันด้วย โดยพิธีแต่งงานจัดขึ้นอย่างเป็นส่วนตัวเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวให้กับเจ้าบ่าวที่ไม่ได้เป็นคนดังมีเพียงคนในครอบครัวเพื่อนสนิทเข้าร่วมงาน โดยชาชองฮวาในชุดเจ้าสาวตกแต่งผ้าลูกไม้นั้นสวยออร่าจับมากๆ และยังดูเซ็กซี่ไม่เบาจนแทบลืมภาพบทบาทในซีรีส์ไปเลยนอกจากนี้ยังมีภาพที่ถ่ายคู่กับเจ้าบ่าวที่แม้จะเห็นเพียงด้านหลังแต่ก็ละมุนหวานสุด ฮ่าฮ่า ทั้งนี้คัมปานียังเผยอีกว่า โปรดมอบคำอวยพรให้กับชาชองฮวาที่กำลังเริ่มเดินบนถนนเส้นใหม่ของชีวิต ด้วยชาชองฮวาผู้ทำการแสดงออกมาจากใจจริงอยู่เสมอยังคงเตรียมตัวเพื่อที่จะตอบแทนความรักของทุกคน ด้วยการแสดงอันยอดเยี่ยมต่อไปในอนาคตโปรดให้การสนับสนุนและให้ความสนใจกันต่อไปด้วย